จะเอากลับไปไหน ไม่ได้เอากลับไป อยากจะเอากลับไปอีก
ขอถ่ายหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย
อ่าไปอำเภอบ่อทองชลบุรี
เออ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบอ่า
ครับ ยังยังยังไม่หมดหรอกเดี๋ยว เดี๋ยวมาสั่งเพิ่มยังยังมีที่ปลูกอีกหน่อยนึงอยู่
จ้า จ้า
ครับ
ดีมากเลย
เนี่ยต้องมาทำเพิ่มมาเลยเราก็ ไม่รู้ว่าจะต้องมาตรงไหน
อ่า
อย่าห้าแรง
ไม่ต้องอัดหรอกเดี๋ยวเอาจากข้างหลังไม่ให้มันหาย
จิ้วจิ้ว
เนี่ย
พอดีเอาเลยเมื่อกี้นึง
เดี๋ยวมันอันนี้มัน
ตรงตรงขอบยางมัน มาตรฐานมาตรฐาน
ก่อนนะคะมันไม่มันยังไม่
เอาไปเลยดันดันดันตรงนี้
ต้องดัน
อีกล็อกนึงอีกล็อกนึง
นี่มาช่วย โอ้ยโทษโทษทีโทษโทษ
เดี๋ยวถุงใต้สองถุง
ตัวเรียนเก่งจริงไม่เต็มเลย
ไม่เต็มอ่ะเอาไงไม่เต็มก็ต้องยกมาแถมแล้วสิ เจ๊ไม่เต็ม คนเลี้ยงเขาบอกเลี้ยงไงเลี้ยงไม่เต็มรถเนี่ย ต้องต้องเพิ่มอีกสักร้อยหนึ่งบ้างคนเลี้ยงบอก
ร้อย
จงบอกตอนนี้ก็หาไม่พอ
กูไปเอาพื้นเขียวเหล็กของเรามีป่ะสีสีของเรามีอ่ะพื้นเขียว
เจ็ดร้อยห้าสิบก็เจ็ดร้อยห้าสิบไปแหละ
เดี๋ยวมาเอาเพิ่ม
เหล็กนะ
อืม
เดี๋ยวมี
ค่ะ
เหล็กยาวนะ
ยัง พื้นที่หน่อยหนึ่ง ดีเลยอ่ะอันนี้ ตอนแรก
เดี๋ยวเราให้นาเขามัด
เดี๋ยวพักออกก่อนเดี๋ยวว่าเอ้าต้นไปไหนอีก ไปถึง
นึกว่าแถม
ต้นไปไหน
แถม แถมมีแต่ไอ้ไอ้ถุงต้นหายอีกต้องมาวิ่งมาเอาอีกต้นหนึ่งอีกนะ